5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! FIFA Online 4 Anniversary เทศกาลความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มกันได้ที่ FIFA Online 4 เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน PC และมือถือได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ Real Fan จัดให้ท่านไหนสนใจไปชมเกมยูโร 2020 รอบชิงชนะเลิศ ติดขอบสนามที่เวมบลีย์สเตเดียม พร้อมผจญภัยลุยแดนผู้ดี สถานที่ปักหมุดที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็น โทรเลย 064-535-6225 หรือ add ไลน์ได้เลยที่ @realfan789 ด่วนจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดง Special ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะเรื่องปีศาจแดง add ไลน์ไปได้เลยครับที่ @natdooball ครับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เฮกันสุดเสียงนะครับหลังจากรอคอยกันมานาน 2 ปี เมื่อทีมปีศาจแดงปิดดีลเจดอนซานโชจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้สำเร็จ จากการรายงานของสื่อระดับสูงระดับ tier หนึ่งที่ยืนยันว่า หลังจากการยื่นข้อเสนอไปราว 3 ครั้งนะครับเอ็ดวูดเวิร์ด CEO ของยูไนเต็ดก็บรรลุข้อตกลงกับฮันส์โยคิมวัตเคและมิเชลซอก2ผู้บริหารของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เรียบร้อยแล้วครับยูไนเต็ดได้ตัวปีกขวาธรรมชาติที่รอคอยสำเร็จนะครับทีมไม่มีผู้เล่นที่ยืนปีกขวาได้ธรรมชาติเลยของสุดท้ายคืออันโตนิโอ วาเลนเซียและเขาก็ต้องเริ่มขยับลงไปเล่นเป็นแบ็คขวาตั้งแต่ปี 2014 นะครับและหลังจากนั้นนะครับทีมก็ต้องใช้เจสซี่ลินการ์ดและก็ควรมาต้า2กลางรุกไปเล่นปีกขวาแทนครับแต่นอกจากนี้ครับซานโชสามารถขยับไปเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายหรือว่าไปทำเกมรุกตรงกลางสนามได้อีกด้วยนะครับจุดเด่นของซานโชนอกจากการเป็นปีกธรรมชาติแล้วก็ดึงฟูลแบ็กฝั่งซ้ายของฝั่งตรงข้ามให้ถ่างมาชิดเส้นเพื่อเปิดช่องเกมรับในกรอบเขตโทษของฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับซานโชยังเป็นนักเตะที่คิดเร็วทำเร็วการปล่อยบอลจากเท้าเร็วทำให้คู่ต่อสู้คาดเดายากครับว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรนอกจากนี้นะครับเจดอนยังมีความสามารถในการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ในรูปแบบดวลเดี่ยวหรือว่า one on one หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า take on เยอะมากนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยต้องใช้ผู้เล่นมากกว่า1คนในการพุ่งเข้ามาหาแล้วก็ปิดวิธีการเล่นของเจดอนซานโชครับแล้วก็จะสร้างพื้นที่ว่างกับเกมรับของฝั่งตรงข้ามได้มากขึ้นอีกด้วยนะฮะและอีกหนึ่งความยอดเยี่ยมของเจดอนซานโชทำให้เขาเนี่ยทำแอสซิสต์ได้ถึง 20 ครั้งในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 คือการรู้จังหวะในการจ่ายบอลสุดท้ายครับเมื่อเข้าเขตโทษปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่รนนะครับเขาจะดึงจังหวะรอให้เพื่อนเติมขึ้นมาแล้วค่อยจ่ายไปให้ครับจะไม่มีจังหวะแบบจ่ายยัดไปแบบไม่คิดหรือว่าจ่ายตามสัญชาตญาณนะครับซานโชมักจะไม่คิดถึงแต่ตัวเองแม้ในจังหวะที่เขาจะยิงได้แต่ถ้ามีเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าเจดอนก็ใจกว้างพอที่จะให้บอลครับท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งสำคัญที่เขาคำนึงถึงคือการได้ประตูของทีมเท่านั้นครับ เจดอนมาลิกซานโชเป็นเด็กอีกคนที่เริ่มเล่นฟุตบอลเพื่อความใฝ่ดีนะครับที่เคนนิงตันลอนดอนย่านที่ซานโชโตขึ้นมาเป็นสังคมที่ไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ก็คล้ายกับปอป็อกบาครับเขามีฟุตบอลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และก็ทำให้เขาเนี่ยรอดพ้นจากภัยสังคมโดยเฉพาะยาเสพติดมาได้ เจดอนใช้สตรีทฟุตบอลในการพัฒนาฝีเท้าของตัวเองนะครับโดยเขายอมรับตรงๆนะครับว่าเป็นแฟนบอลของเชลซีแล้วก็ชื่นชอบแฟรงค์แลมพาร์ดแฟนผีอาจจะไม่ค่อยพอใจตรงนี้นะครับแต่ก็มีนักเตะอีกหลายคนที่ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นแฟนทีมอื่นแต่ก็กลายมาเป็นตำนานกับอีกสโมสรหนึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยครับแต่นักเตะอีกคนที่เป็นไอดอลแล้วก็สร้างซานโชมาถึงทุกวันนี้นั่นก็คือโรนัลดินโญ่ตำนานสตาร์ทีมชาติบราซิลและวิชาสตรีทฟุตบอลที่ทำให้ซานโชท้าดวล1ต่อ1กับคู่ต่อสู้ก็มาจากการดูคลิปของโรนัลดินโญ่ลงเล่นมาตลอดนั่นเองครับ หลังจากได้รับความสนใจจากหลายทีมครับซานโชก็ตัดสินใจไปฝึกฟุตบอลเยาวชนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเกือบจะได้ขึ้นทีมชุดใหญ่นะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวเขาเองต้องการขึ้นทีมชุดใหญ่อย่างจริงจังเลยทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาท่ามกลางการตีข่าวออกสื่อว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเลยนะครับที่จะปล่อยซานโชไปเป๊ปเองเนี่ยก็ต้องการเก็บซานโชไว้แต่ว่าเป็นตัวเจดอนเองที่อยากจะออกไปหาโอกาสข้างนอกมากกว่าเขาเลยเป็นนักเตะไม่กี่คนที่สื่อให้ฉายาว่ากล้าปฏิเสธสุดยอดกุนซืออย่างเป๊ปครับตอนที่ไปอยู่ดอร์ทมุนด์ใหม่ๆเนี่ยซานโชซึ่งเป็นเด็กจากอังกฤษเนี่ยเจอภารกิจทดสอบจิตใจเยอะเหมือนกันนะครับมีนักเตะเยอรมันรุ่นใหญ่หลายคนในทีมดอร์ทมุนด์เนี่ยบอกกับซานโชในเชิงแซวๆว่าเฮ้ยไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวเนี่ยกลับอังกฤษบ้านเองไปก่อนก็ได้นะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยซานโชก็พิสูจน์ตัวเองครับแล้วก็เอาชนะใจลูเซียงฟาฟรวมถึงผู้ร่วมทีมคนอื่นๆได้สำเร็จและก็ลงเล่นให้กับทีมเสือเหลืองอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมา กระทั่งติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีบุนเดสลีกาในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะครับเวลานั้นนักวิเคราะห์จากบุนเดสลีกาก็มองซานโชว่าทักษะดีฝีเท้าดีแต่ว่าจังหวะการตัดสินใจยังไม่เฉียบคมการให้บอลสุดท้ายยังไม่แม่นยำนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยซานโชก็ปรับจุดนั้นมาเรื่อยๆกระทั่งกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในบุนเดสลีกาจนได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอเลกุน่าโซชาแจ้งกับบอร์ดบริหารชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการตัวซานโชมาให้ได้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ครับแต่ด้วยเนื่องจากการขาดรายได้จากโควิด -19 ที่แฟนบอลเข้าชมเกมในสนามไม่ได้นะครับทำให้เมื่อช่วงกลางปีที่แล้วยูไนเต็ดไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินในจำนวนที่ดอร์ทมุนด์ต้องการแม้ว่าทีมจะมีข่าวกับซานโชอย่างหนักมาตลอดทั้งปีปฏิทินที่แล้วนะครับซึ่งก็มีนักเตะไม่กี่คนที่ทีมจะมีข่าวมีกระแสการย้ายทีมมายูไนเต็ดอย่างยาวนานขนาดนี้คือข้ามปีมาเลยนะครับเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 เนี่ยโซชาก็ยังคงล็อกเป้าซานโชเป็นเป้าหมายเบอร์แรกเหมือนเดิมแม้ว่าฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมาจะตกลงไปจากซีซั่น 2019 ถึง 2020 เล็กน้อยนะครับแต่โอเล่ก็ยังเชื่อมั่นในวิธีการเล่นของเจดอนที่มีประโยชน์มากต่อทีมซึ่งจะเข้ามาผนึกกำลังกับเมสันกรีนวูดบรูโน่ เฟรนเดส เอดินสัน คาวานีและเพื่อนรักอย่างมาคัส แรชฟอร์ดครับทีมเจรจาทำสำเร็จแล้วนะครับสำหรับดีลนี้แฟนบอลสิ้นสุดการรอคอยทีมเรามีปีกขวาสักทีครับและเจดอนคือจุดเริ่มต้นของการสร้างทีมเจนที่ 3 ของโอเล่กุนนาโซชาแต่ภารกิจของทีมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับยูไนเต็ดต้องเดินหน้าสู่ดีลต่อไป เพื่อเสริมสร้างทีมให้แกร่งมากพอในการสู้กับบิ๊กทีมมากหน้าหลายตาในฤดูกาลหน้า และเพื่อสิ่งที่เหล่าปีศาจแดงทุกคนรอคอย คือถ้วยแชมป์เพื่อให้สโมสรได้กลับมายืนในจุดที่เคยอยู่สักที ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะ เจดอน มาลิก ซานโช อย่าลืมนะครับว่าใครอยากจะคุยเต็มอิ่มเรื่องปีศาจแดงครับ แอดไลน์มาได้เลยครับที่ @natdooball นะครับ ส่วนใครอยากจะรู้จักเพื่อนใหม่ Tier 1 Club Open Chat ยินดีต้อนรับนะครับ พูดคุยกันในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้นะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Real Fan Travel and Sports